ในระหว่างการประชุม เราจะรู้ได้ยังไงว่าคนคนนั้นคุมเกมได้ดีกว่า เรารู้ได้จากภาษากายครับ ภาษากายสามารถสื่อถึงอำนาจและก็ความมั่นใจได้ ลองจินตนาการนะครับว่ามีคนสองคนที่มีตำแหน่งใกล้เคียงกัน แต่คนหนึ่งมีออร่าและดูมีอำนาจมากกว่าอีกคนหนึ่ง มันจะรู้ได้ยังไง วันนี้โค้ชจะพาไปดูกันครับ คนที่มีอำนาจจะเป็นคนที่นั่งสบายๆ ปล่อยมือธรรมชาติ เอนซ้ายเอนขวา เพราะเขามีความมั่นใจ แต่ในขณะที่คนที่มีอำนาจน้อยกว่า หรือมีออร่าน้อยกว่า จะเป็นคนที่นั่งตัวตรง นั่งเกร็ง แล้วก็มือไม้ไม่ค่อยขยับมากนัก ส่วนคนที่มั่นใจครับ จะเป็นคนที่ใช้สายตาที่มีโฟกัส มองไปไม่หลบตา แล้วก็มองทุกคนด้วยความมั่นใจ ในขณะที่คนที่มีอำนาจน้อยกว่า หรือเป็นคนที่ไม่มั่นใจ มักจะหลบตา หรือมองตาหรือสบตาด้วยความรวดเร็ว หลังจากนั้นก็จะโฟกัสไปที่อื่น อีกทั้งมือไม้ก็อาจจะถูกซ่อนอยู่ข้างล่าง หรือขยับหลุกหลิกไปหมดเลยครับ และถ้าคุณอยากมีพลังและมีความมั่นใจในระหว่างการประชุม คุณต้องคิดก่อนครับว่าคุณคือเจ้าป่า และพร้อมที่จะให้สัตว์อื่นๆเนี่ยฟังคุณ เมื่อคุณเชื่อว่าคุณคือเจ้าป่า ภาษากายของคุณจะตามมาทันที แล้วเจอกันครับ